คือคอนรุ่นหนึ่งอ่ะจะไม่มีเพลงนอกเลยทุกคน เพราะว่าเราจะโชว์ความเป็นสี่สิบแปดและความเป็นตำนานของ บี เอ็น เค ของเรา คอนจะมีบันทึกไหมอะคะ บันทึกไหมเขาบันทึกแต่ว่าเขาไม่ขายหรอก ตอนชาลายก็บันทึกแต่บันทึกไว้เฉยๆ คือไม่ว่าจะปล่อยอะไรอะทุกคนมันเสียลิขสิทธิ์หมดแหละ ถ้าเราเอามาร้องมันก็ rate หนึ่งใช่ไหม ถ้าจะร้องแล้วไลฟ์ก็อีก rate หนึ่ง ถ้าจะร้องแล้วไลฟ์แล้วบันทึกเสียงเพื่อจะไปขายต่อก็อีกราคาหนึ่ง
ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจน ฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกัน เมื่อเป็นแฟนฉันจะรับประกันไม่มีวันเสียใจ
แก้วเซ็นสัญญากับ ไอ อาร์ นานป่ะไม่ได้เซ็นค่ะ ทำอันนี้จบก็จบแล้ว อยากไปคอนมากๆเลยค่ะ คอนแก้วเหรอหรือคอนรุ่นหนึ่ง คือแก้วอาจจะบอกว่าถ้าดูคอนแก้วเราไม่ไม่ไปดูคอนรุ่นหนึ่งก็ได้ หรือไปดูคอนรุ่นหนึ่งเราไม่ไปดูคอนแก้วก็ได้อะไรเงี้ย คือสมมุตินะ ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบมีเงินมากพอก็อยากให้ดูทั้งสองอันแหละ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเลยอะแบบคนละ feeling เลย แก้วในบทบาท บี เอ็น เค กับแก้วในบทบาทแก้วนารุจาก็จะคนละเรื่องเลยแบบวิธีการโชว์การเอาเพลงนอกมาร้องก็จะคนละเรื่องเลยเหมือนกัน คือคอนรุ่นหนึ่งอ่ะจะไม่มีเพลงนอกเลยทุกคน เพราะว่าเราจะโชว์ความเป็นสี่สิบแปดและความเป็นตำนานของ บี เอ็น เค ของเรา <laughs> ของของการเป็นรุ่นหนึ่งเราก็จะไม่มีเพลงนอกเลยค่ะ เราก็จะจะจัด song list แบบแบบเพลงของเรานี่แหละอะไรเงี้ย แต่ใน part ของคอนเสิร์ตเดี่ยวแก้วอ่ะก็จะแบบค่อนข้างมีเพลงนอกเยอะหน่อย แบบว่าเพลงเอาเพลงข้างนอกมาร้องแล้วก็จะมีโชว์เล่นดนตรีหรือแบบมี guest ที่เป็นคนนอกอะไรเงี้ย มันก็จะคนละ feeling กันเลยอะไรเงี้ย ถ้าทุกคนสะดวกและมีกำลังทรัพย์มากพอก็อยากให้ดูทั้งสองอันนั่นแหละ คือตอนนี้กำลังคุยเรื่องที่นั่งกันอยู่ว่ามันควรจะประมาณไหน เพราะว่าดูจากสถานการณ์การซื้อบัตรคอน request out อะก็รู้สึกว่าต้องคำนวณที่นั่งหน่อยนะ ให้มันไม่แบบเหลือเยอะจนเกินไปอะไรเงี้ย พอมาคิดดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบแฟนคลับเราไม่ได้ติดตามเราเยอะเท่านะวันที่เรามีคอนเดี่ยวครั้งแรกแล้วอะก็ต้องยอมรับว่าแบบหลายๆอย่างมันทำให้ให้คนติดตามเราเราน้อยลงกว่าตอนนั้นพอสมควรแล้วโอเคนี่มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเราแล้วแหละเราไม่มีคอนเดี่ยวอีกแล้วแหละแต่ว่าแต่ว่าคนที่แบบติดตามเราอยู่จริงๆและคนที่จะรู้ว่าเราจะมีคอนเดี่ยวมันจะมีสักเท่าไหร่วะนึกออกปะเลยคิดว่า สามพัน อะเยอะไป เพราะว่าตอนนี้เหมือนเอ่อ request out อะแบบมันขายได้เท่าไหร่เองทุกคน สองพัน กว่าเองป่ะทั้งที่ member ขึ้นทั้งวงอะแต่ว่าอันเนี้ยเราคนเดียวอะเราเลยคิดว่า สามพัน เยอะไป คอนจะมีบันทึกไหมอะคะไม่น่าค่ะอืมบันทึกไหมเขาบันทึกแต่ว่าเขาไม่ขายหรอก <laughs> เขาไม่ไลฟ์หรอกแล้วบันทึกเพื่อก็บันทึกเฉยๆบันทึกไว้เออแก้วอยากดูไหมอะไรอย่างงี้แค่นั้นใช่บันตอนชาไลก็บันทึกแต่บันทึกไว้เฉยๆบันทึกเฉยๆใช่พี่ก็เคยคุยแหละเขาก็บอกว่าไม่คุ้มนู่นคุ้มนี่อะไรนั่นแหละทำแผ่นพีขายเอ้ยถ้าแก้วขายเองเหรอ ติดติดคุกไหมอะจะติดคุกไหม ใช่ต้องมาดูเองทุกคนคือเสน่ห์ของการดูสดอ่ะมันเทียบไม่ได้เลยกับกับการดูในจอแบบโอ้คนละเรื่องเลยค่ะอยากมีเก็บไว้ด้วยเหรอคะยากอะทุกคนมันรอร้องเพลงข้างนอกไงขนาดร้องเพลงข้างในยังไม่มีแผ่นขายเลย เอ๊ะ ใช่ไหมแบบสตาร์โตมีขายเนาะอันนั้น อะไรอะมีอะไรอะคือมันต้องเสียค่าลิขสิทธิ์แหละเวลาเราจะขายมันก็ต้องอีกต่อหนึ่งอะมันก็มันก็คงไม่คุ้มกับกับจำนวนที่จะขายได้ปล่อยบางเพลงลง YouTube คือไม่ว่าจะปล่อยอะไรอะทุกคนมันเสียลิขสิทธิ์หมดแหละก็คือเวลาลิขสิทธิ์อะถ้าเราเอามาร้องมันก็ rate หนึ่งใช่ไหมถ้าจะร้องแล้ว ไลฟ์ก็อีก rate หนึ่งถ้าจะร้องแล้วไลฟ์แล้วบันทึกเสียงเพื่อจะไปขายต่อก็อีกราคาหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่เสียหลายต่อไง <laughs> ก็เอามาร้องแค่อย่างเดียวก็พอคอนเสิร์ตเราสามารถถ่ายบรรยากาศได้ไหมคะ คือหลักๆแล้วมันก็ห้ามเหมือนคอนเสิร์ตทั่วไปนี่แหละแต่ว่าแก้วก็อยากให้มีช่วงที่สามารถถ่ายได้เหมือนกันนะแบบอาจจะเป็นสักสัก part หนึ่งในในคอนเสิร์ตหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เรา <laughs> ช่วงที่เรามีเรื่องประกาศ <laughs> อาจจะเป็น ประมาณนั้นเดี๋ยวแบบตอนจะพูดเดี๋ยวให้ทุกคนยกเลยแบบยกกล้องขึ้นมาถ่ายได้เลย คอนพี่จะมีช่วงทอล์กโชว์ไหมหนูชอบพี่ตอนพูดเหรอคะ ก็มีเรื่องพูดมีเรื่องพูดแน่นอนแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ทอล์กโชว์ค่ะ <laughs> คิดว่าอยากเขียนอะไรสักอย่างขึ้นไปอ่านนะใช่อันเรื่องประกาศก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่อยากให้ทุกคนไปดูคอนเสิร์ตอะอยากให้แบบอยู่ด้วยกันณวันนั้นอะไรเงี้ย เลยเออใช่ใช่เอ้ามันก็เวทีมันก็ทุกคนรู้อยู่หรอป่ะมันก็เป็นเวทีเดียวป่ะที่ใหญ่และแฟนคลับเราเยอะที่สุดเริ่มขายบัตรเมื่อไหร่ใช่ไหมคะมันควรจะขายปลายเดือนนี้แล้วแหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะต้นเดือนหน้าด้วยหรือเปล่าคือทุกคนกระบวนการมันเป็นอย่างนี้นะก็คือหลักๆเดี๋ยวเราจะเปิดแค่ประมาณ สองพัน ก่อนถ้าเกิดว่ามันขายหมดและมันเต็มเร็วเดี๋ยวก็จะเปิดเพิ่มให้โอเคแต่ว่าหลักๆอ่ะก็จะประมาณ สองพัน ก่อนเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่มั่นใจในสถานการณ์ต่างๆด้วยเอ่อเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยแล้วก็เงินในกระเป๋าของแฟนๆที่ที่มันก็ยังมีสินค้าออกมาบ่อยซะเหลือเกินในช่วงที่เราจะออกแล้ว ให้แฟนๆได้สนับสนุนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องดูดูจำนวนประชากรก่อนก็คือถ้าเกิดว่า สองพัน หมดเร็วเดี๋ยวก็จะเปิดเพิ่มให้แต่บัตรที่เปิดเพิ่มก็นั่นแหละก็คืออันที่ไม่แพงอืมก็จะเปิดอันที่มันราคาไม่แพงให้แบบคนที่อยากจะอยู่ในโมเมนต์นั้นกับเรามาดูอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้โทเค็น tier จองใช่ไหมอะคะ แก้วไม่รู้เลยค่ะขอโทษนะคะอันนี้คือมันแบบต้องแล้วแต่ official เลยอะคือตรงนั้นเราไม่สามารถบอกเขาได้เพราะว่าอันนั้นมันอยู่ในกระบวนการที่เขาตั้งใจสร้างมาแล้วว่าให้มันให้มันมีโทเค็นอยู่ในระบบการทำงานของวงอะไรเงี้ยคอนเสิร์ตรอบนี้ธีมอะไรอะคะก็พยายามให้มัน relate กับอัลบั้มของเราอะค่ะใช่ก็จะแบ่งเป็นช่วงๆแต่ว่าแต่ละช่วงถูกแบ่งด้วยอะไรก็ก็กำลังคิดอยู่ ขอทีมชุดคอนนะคะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปคิดกันนะ แต่ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องแต่งตามธีมก็ได้ค่ะ ราตรีเลยได้ไหมไม่ไม่ไม่จำเป็นเลยคือ คือคอนเสิร์ตรอบเนี้ยเราจะเน้นที่ performance เลยอะแบบว่าชุดจะเวอร์ไหมอะมันมันแล้วแต่ feeling เราตอนนั้น แต่ว่าเท่าที่คิดไว้อะคือสำหรับตัวแก้วอะแก้วไม่ได้ต้องการชุดสวยแบบหมายถึงตัวแก้วเองที่จะใส่นะ คงไม่ได้ต้องการการชุดสวยหรือไม่ได้ต้องการเซตที่ยิ่งใหญ่หรืออะไรอย่างนั้นเลยอะคือเราแค่อยากออกมาเล่นดนตรีแล้วแบบอยากให้ทุกคนอยู่กับเรานะ moment นั้นที่เราเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ ที่กำลังร้องเพลงให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนก็จะอยากอยู่กับเรานะตอนนั้นอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่ได้คิดว่าองค์ประกอบอื่นๆมันสำคัญเลยอะนอกจากเรากับเธอ <laughs> นอกจากเราอยากให้เธอฟังเราร้องเพลงแค่นั้นเลย ไม่ไม่ได้อยากใส่ชุดสวยๆ ไม่ได้อยากมีเซตที่อลังการอะไรอย่างนั้น ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่วิไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แน่นอนวิ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ